และนี่คืองาน Motor Expo 2025
กับพวกเรา MG ABLE
และสำหรับไฮไลท์ภายในงานวันนี้นะครับ คือการเปิดตัว MG IM5
ซึ่ง IM5 นะคะ เป็นรถซีดานไฟฟ้า 100% ค่ะ
ภายในงานนะครับยังไม่ได้เปิดราคา แต่คาดว่าจะมีรุ่นย่อยด้วยกันถึง 3 รุ่น มีทั้งตัวขับเคลื่อน 2 ล้อ และขับเคลื่อน 4 ล้อ
เป็นไปได้นะคะ ซึ่งราคาอาจจะใกล้เคียง IM6 ค่ะ
และอีกหนึ่งไฮไลท์ภายในงานคือกระบะไฟฟ้า 100% คันแรกของ MG
นั่นคือ MG e-Tayron 9 ค่ะ
สำหรับราคาและสเปคของตัวรถยังไม่ได้เปิดเผยเช่นกันครับ
แต่ในวันนี้ MG ก็นำมาให้เราได้เห็นทั้งภายนอกและภายใน บอกเลยว่าสวยและพรีเมียมมาก ๆ ค่ะ
ภายในหรูหรามากเลยนะครับ แล้วก็ภายนอกมีขนาดตัวรถที่ใหญ่ เรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า MG จะนำมาจำหน่ายจริงๆ เมื่อไหร่
ภายในงานก็ยังมีรถ MG หลายรุ่นมาโชว์ค่ะ อย่างเช่นคันนี้ MG4 ซึ่งมีทั้งตัว Standard Range และ Long Range ค่ะ พิเศษช่วง Motor Expo รุ่น X Power ราคาเพียง 849,000 บาทค่ะ พร้อมรับดอกเบี้ย 0%และประกันภัยชั้น 1 นาน 2 ปี
สำหรับ MG S5 EV รับไปเลยดอกเบี้ย 1.99 นาน 48 เดือน ราคาเริ่มต้นเพียง 619,900 บาทครับ
สำหรับ IM6 รับฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 3 ปี หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0.99 นาน 48 เดือนค่ะ
MG3 Hybrid Plus ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 499,900 บาทเท่านั้นครับ
Maxus 7 รับดอกเบี้ยพิเศษ 0.99 นาน 48 เดือน พร้อมประกันภัยชั้น 1 นาน 3 ปีค่ะ
MG Maxus 9 รุ่นพัดราคาพิเศษเพียง 1,799,900 บาท
ภายในงานก็ยังมีรถโชว์อีกหลายรุ่น พร้อมแคมเปญพิเศษอีกมากมาย
ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาร่วมงานและอยากได้บัตรเข้างานฟรีๆ โทรหาป๊อกได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0966424800
และแพลว 0987454442 ค่ะ
พบกับพวกเรา MG ABLE ได้ทุกวันที่งาน Motor Expo ที่เมืองทองธานี